ตกใจและงงมากมาลัยทิพย์มันจะมีให้ทุกวงเลยใช่ไหมมาลัยทิพย์นี่ผู้ใดในมาลัยหลายๆพวงมาลัยหลายๆนี่คือเป็นมาลัยทิพย์หมดเลยใช่ไหม ล่าสุดเห็นทางนุชาแนลนะคะแล้วก็มีทางบอสนุอีกได้มีการมาโพสต์บนเพจ Facebook ของตนเองในเรื่องของมาลัยทิพย์น้องอาอายสกุณาพร ว่าไปหอดนางเอกเก่าสมัยนางเอกเก่าตะกี้นะคะว่าหอดนางเอกเก่า ว่าเป็นมาลัยพวงเดียวกันของนางเอกเก่าตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้ว พวงเดิมเอามาห้อยแล้วห้อยอีกพี่น้องประเด็นมันเกิดขึ้นก่อนที่จะไปเบิงโพสต์ของทางบอสนุนะคะมันมีทาง เพจนุชาแนลนะคะก็เป็น เอฟ ซี เป็นคนที่คอยอัดคลิปอัดอะไรลงเกี่ยวกับน้องอายสกลนภรเกี่ยวกับเสียงวิหคเพราะว่าทางคุณนุชาแนลนะคะขออนุญาตนะคะเพิ่นได้มีการแคป สำหรับคนที่มาบอกคอมเมนต์แบบนี้เพราะว่า แคปเป็นโพสต์ที่บอกว่า พี่จ๋าร้องเพลงน้องฟ้อนหวานๆอยู่ข้างๆน่ารักจังเลยค่ะอันนี้เป็นคลิปที่เป็นประเด็นประเด็นในคลิปนะคะทางนุชาแนลได้มีการแปะ ลิงก์ของ คลิปไว้ว่าเป็นคลิปอะไรนี่ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งจะเข้าเห็นบ่ เนี่ยเนี่ยเป็นคลิปคลิปนี้ที่เป็นคลิปต้นเหตุแล้วก็มาลัยพวงนี้นะคะเห็นไหมมาลัยพวงที่น้องอาอายสกุณาพรกำลังหอยข้ออยู่นี่บอกว่าเป็นมาลัยทิพย์น้องไม่ได้จริงๆสำหรับคนทีมมากคอมเมนต์นะคะบอทราบว่าคุณต้องการอีหยังประเด็นของคุณคืออีหยังแล้วไปเกี่ยวอะไรกับนางเอกเก่าเออไปเกี่ยวอะไรกับนางเอกเก่าเราพูดแบบนี้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต้นเหตุเพราะว่า มันมีคนมาคอมเมนต์นี่แหละคอมเมนต์นี้บอกว่า มาลัยพวงนี้เห็นมาตั้งแต่สมัย จุดๆๆนั่นก็คือนางเอกเก่านะคะยังเอามาอีกหรอเออแกชาวบ้านเพื่ออะไรเนาะหมอลำหมอลำนะสิครับพี่น้อง ทำเพื่ออะไรเนาะหมอลำหมอลำหมอลำสมัยนี้เป็นยังคือต้องมีแต่มาลัยทิพย์แท้แล้วก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเหมือนกันกับทางด้านคนคนนี้คุณจะเม้นอะไรก็คิดดีๆก่อนนะคะไม่ใช่มั่วแบบนี้เดี๋ยวจะโดนแม่แม่ เอฟ ซี เขาไม่พอใจดูถูกน้ำใจแม่แม่หาว่าเอาพวงมาลัยพวงเดียวมาหลอกคนดู ผิดนะคะระวังด้วยนะคะเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง เออหรอไหนเห็นพวงไหนก็มาให้ดูหน่อยซิบ้านเสียงวิหคเพิ่นว่าสิค่ะจะได้ให้เขารักจริงไม่สตอนะคะคงเคยเห็นเพิ่นว่าสิแล้วทางพี่นุก็บอกว่า ถูกใจมากค่ะเพราะว่ามีคนไปปกป้องน้องอาอายสกุณพรเยอะมากมายปกป้องเสียงวิหคเพราะว่าต้องเป็นผู้ใหญ่แบบไหนถึงพิมพ์ให้เด็กแบบนี้ก่อนจะพิมพ์อะไรลงโซเชียลคิดดีๆก่อนนะคะเพราะว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์คือกันว่าไม่มีมาลัยทิพย์นะคะเป็นมาลัยจริงๆค่ะไม่ใช่มาลัยทิพย์จ้าจะไปอยู่ใส่มาเนาะศูนย์เด้ ค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้แคปมาลงเลยค่ะพี่น้อง แคปมาลงทางนู Channel อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทางพี่นู Channel ได้มีการไปตอบโพสต์ของยายคนนั้นนั่นแหละที่บอกว่าพวงมาลัยชุดนี้เห็นตั้งแต่สมัยจุดๆๆยังเอามาให้อีกหรอคุณมาจังสี่ค่ะ แล้วทางพี่นุ Channel ก็บอกว่า เดี๋ยวก่อนพวงมาลัยตั้งแต่จุดๆๆอยู่คืออะไร น้องได้มาลัยของจริง ไม่ใช่มาลัยทิพย์จ้า ลองเข้าบ้านฮักนะคะ จะได้รู้ว่าเอามาลัยทิพย์มาให้ที่นี่ไม่มีมาลัยทิพย์จ้าคุณอาสิค่ะ อยากให้เจ้าไปเข้าบ้านฮักแน่ว่าเพิ่นมีการรวบรวมเงินจังใดเฮ็ดจังใด แล้วก็บอกว่าบางทีก็นะ ถ้าไม่รู้จักแต่คอมเมนต์ดีๆ ก็อยู่เฉยๆจ้า ที่นี่ไม่มีมาลัยทิพย์จ้า อ่า หลังจากโพสต์ออกไปคุณก็มาโอ้โห ทัศนคติทำไมติดลบได้มากๆ ไม่ชื่นชอบก็แค่อยู่เฉยๆ โอ้ยเนาะคุณมาสิคะพี่น้อง ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วจ้า อยู่ในกะลาจังเลยอืมมาลัยของน้องจุดๆๆเขาก็ของเขาไปกินจนหมดแล้วจ้าคุณมาสิค่ะ ไม่มีใครที่จะเอามาลัยมาวนหรอก คนที่บูลลี่คนอื่นหรือมีความคิดด้านลบทำให้เขาทำมาหากินลำบาก เพราะเขาเป็นทุกข์ในขณะที่คนอื่นมาอิจฉาเขาก็มีคอมเมนต์เยอะแยะ ใครอยากเห็นคอมเมนต์เต็มๆ สามารถตามเขาไปในทางนุ Channel นุ Channel นะคะ แล้วทางบอสก็ได้มีการมาโพสต์เช่นเดียวกันในเรื่องของมาลัยทิพย์บอสนุก็คือบอย่อม เห็นโพสต์มื้อเช้าก็ตกใจอีหยังมันมีประเด็นอีหยังดราม่าอีหยังเกิดขึ้น เพราะว่าทางบอสนะคะได้มีการโพสต์ออกไปทางด้าน Facebook ส่วนตัวนะคะบอสนุเพิ่นบอกว่าเสียงวิหคมีมาลัยทิพย์ด้วยหรอ ตัวเองไม่ได้เป็นคนให้ศิลปิน ก็อย่าดูถูกคนที่เพิ่นให้ support ศิลปินวงข่อยหลาย ผู้เพิ่นใจสกปรกกระไดเก็บไว้คนเดียวเด้ออย่าแสดงออกให้รู้ว่าตัวเองต่ำที่ความคิด ฟาดเบาๆแต่เจ็บมากๆ ความคิดคือต่ำมากๆที่มาบอกเด็กหน่อยปานนี้มาไล่พี่น้อง รูปแบบการทำมาลัยถ้าสมมุติมาจากร้านเดียวกันก็รูปแบบคล้ายๆกันนะคะ มาไล่ส่วนมากเหมือนกันรูปแบบคล้ายๆกันเบิดสิมาว่าพวกนี้เอาจะจำได้อยู่ติตั้งปีสองปีที่แล้วแล้วเจ้ามาว่าเป็นพวกเดียวกันกับนางเอกคนเก่า และเอามาบอกว่าเป็นเอามาเวียนกัน โอ้ยหมอลำเสียงวิหคเนาะหมอลำเสียงวิหคมาสิแล้วทางบอสนกก็ไม่ทนโผล่คอมเมนต์บอกว่าแสดงว่าว่าข่อยเด้นี่เพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องเออเพราะว่าป๊าดมาสร้างว่าแท้มาให้ทิปจังใดถ้าบ่รู้จริงเขาก็ขอให้ไปเบิ่งสคริปต์ในบ้านฮักเด้อเออบ้านฮักแต่ละหลังน่ะบอกเพิ่นแน่ว่าสิค่ะพี่น้องเพิ่นมีแม่ฮักและมีบ้านฮักทุกๆคนจ้าเพิ่นคอย support ในทุกๆเรื่องมาลัยมีจริงจ้าอย่ามามั่วบ่รู้จริงอย่ามาพูดค่ะ เอฟ ซี ก็ออกมาปกป้องเยอะแยะมากมายเออมาสิค่ะพี่น้องให้เขาเข้าบ้านฮักบ้างนักร้องทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆมันมี แม่ฮักอยู่นะคะคุณว่าสิมีนางฟ้าที่จะจำแลงลงมาให้เงินเรียบร้อยแล้วโอ้แต่ละมื้อแต่ละเดหาแต่แนวให้บอสนุปวดประสาทนำเนาะมังงึดแท้น้อคนจั่งซี้งึดอีหลีค่ะพี่น้องเว้าถึงมาลัยทิพย์โอ้ยกระแสมาลัยทิพย์บ่แม่นแต่เสียงวิหควงใดก็ตามที่มีกระแสแล้วแบบได้มาลัยเยอะๆมาลัยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมาโลดคนอคติ มาลัยทิพย์ไหมเนี่ยวงเนี้ยทำไมแบบไม่เห็นแกะเลยได้มาลัยไปไม่เห็นแกะให้ดูเลยแกะจริงไหมหรือว่าเอามาเวียนๆบางคนเขาบอกว่าไปเซามาบ่มาไล่เออไปเช่ามาห้อยคอเป็นหน้าเป็นตาศิลปินแต่ไม่เห็นตอนแกะ พี่น้องเอาตรงๆคันเพิ่นบ่มีมาลัยบ่มีแม่ฮัก support นะคะบ่ว่าสิผู้ใดก็ตามแต่ บางคนเพิ่งเข้ามาเป็นนักร้องหมอลำปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบ่ถึงปีมีบ้านมีรถญ้อนหยังล่ะบอกตรงๆคันค่าแรงหมอลำซื่อๆนี่พี่น้องค่าแรงหมอลำมันไม่ใช่บัตรวันละหลักหมื่นหลักแสนนะ ค่าแรงหมอลำนะเราก็บ่สาวเนยบ่ทราบว่ามื้อละจักบาทแต่ว่าไม่ถึงหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนต่อวันนะค่าแรงหมอลำแล้วคนที่เขามีตังค์เขาเอามาจากไหนถ้าไม่ใช่จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักเขาคอยสนับสนุนบ้านฮักต่างประเทศแน่บ้านฮักในประเทศแน่พ่อฮักแม่ฮักต่างประเทศที่เพิ่นแบบเป็นผัวเป็นเมียฝรั่งที่เพิ่นรวยๆที่เพิ่นแบบบ่รู้ว่าสิเอาเงินไปหยังแล้วอะเอามาให้ เอฟ ซี เอามาให้เอาพูดผิดค่ะขออภัยเอามาให้ศิลปินเอามาให้ศิลปินที่เจ้าของฮักที่ของชื่นชมโดยเฉพาะน้องอายสกุณาภรณ์ที่เป็นเด็กที่มีความสามารถเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูมากๆเป้าหมายของน้องคือการมีบ้านมีที่ดินเป็นของตนเองตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินบอกตรงๆคันว่ามี เอฟ ซี พอฮักแม่ฮัก support น้องในการแบบปิดวงเปิดวงวันสำคัญของน้องน้องในมาลัยแบบหลักแสนหลักหมื่นเนี่ยย้อนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งนั้นเสื้อผ้าหน้าผมสวยๆต่างๆนานา ย้อนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตัดมาเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นนะคะพี่น้องถามว่าทางเสียงวิหคตัดให้บ่ตัดให้แต่ก็บ่ได้แบบ มันมาปัดมาตัดแบบอาทิตย์ละสุดเดือนละสุดจัง เอฟ ซี เพราะ เอฟ ซี น่ะหลายคนมันก็ ทยอยกันสับเปลี่ยนกันมาตัดชุดให้น้องอายสกุณาภรณ์จังใดก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่มีอคติขอย้ำตรงนี้ก่อนที่จะจบคลิปว่าเสียงวิหคหมอลำคณะหมอลำเสียงวิหคไม่ว่าจะเป็นอาอายสกุณาภรณ์พี่ดลธนดลหรือว่าบอสทั้งสองหรือว่าศิลปินทุกคนในค่ายในวงไม่มีมาลัยทิพย์นะจ๊ะบอกตรงๆเลยอยากให้ไปเข้ากลุ่มบ้านฮักเยอะๆจะได้รู้ว่าการรวบรวมเงินห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยของ เอฟ ซี ที่เป็นหมื่นเป็นแสนคนรวมๆกันแล้วก็ได้เงินหลักแสนเด้อค่ะพี่น้องจังได๋ขอฝากไว้นำสำหรับคนอคติคันจะบ่มักก็ขอให้เจ้าเลื่อนผ่านแล้วก็บล็อกไปเลย คุณบล็อกคนเดียวไม่สามารถทำให้เขาจมลงได้แต่คำพูดของคุณที่มาคอยกัดเขาทุกคลิปสามารถทำให้ศิลปินเสียความมั่นใจได้เหมือนกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากให้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ทางเพจ Facebook สาวเนยอีสานข่าวข่าวนะคะช่วงนี้บ่ค่อยได้มาอัปเดตข่าวนะคะเพราะว่าบ่ค่อยสบายมี เยอะแยะมากมายจังได๋ก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของอย่าให้เป็นคือสาวเนยนะคะตอนนี้ก็ยังเจ็บคอบ่ทันเซา บ๊ายบาย